ยกที่สามว่ากันต่อครับเก่งสยามแดงครับ น้ำเงินยอดกฤษดา ถีบไว้ก่อนครับ แข้งซ้ายเตะไป โอ้เจอหมัดขวามาครับ ยอดกฤษดาค่อยๆเบียดเข้าไปครับจิ้มลำตัวเจอเตะแข้งซ้ายโต้ด้วยขวาคืนมาครับ พยายามออกอาวุธนะครับ ยอดกฤษดาครับแหมแต่ดูน้ำหนักครับแล้วก็ทิศทางเนี่ยครับโอ้ศอกเข้าไปครับ
เอาละครับยกนี้นี่น่าจะเห็นหน้าเห็นหลังแล้วนะครับยอดกฤษดาก็ยังคงเดินเบียดเดินขยับเข้าหาเหมือนเดิมโอ้แต่ว่าเก่งสยามดูจะมั่นใจเหลือเกินเลือกออกนะครับอาวุธ แล้วก็อาศัยความแข็งแรงดูจังหวะการปล้ำเอาล็อกได้นะครับตีได้หรือเปล่านะครับตีไม่ถนัดนี่กรรมการแยกทันทีนะครับ มาเกาะกันเฉยๆไม่ตีไม่ได้นะครับยอดกฤษดาเบียดเข้าไปออกแข้งขวา เก่งสยามก็จะไปรับเยอะไม่ได้นะครับเพราะว่าออกแต่ละดอกนี่ก็เนื้อเหมือนกันนะครับยอดกฤษดานี่นะครับมาได้ลูกเหลี่ยมนี่ช่วยแล้วครับบิดนิดเดียวนี่จิ้งไปเหมือนกัน
อาศัยลูกขยันเดินเข้าหาเดินทำครับ แต่โดนลูกแข็งแรงโดนเหลี่ยมเข้าไปไม่ท้อสักอย่างครับเอา ยอดกฤษดาเสียบยัดเข้าไปครับเก่งสยามเสียบซ้ายคืนสับด้วยข้างบนก็สับข้างล่างก็เสียบครับ แทงเข่าซ้าย ดูจังหวะไล่แขนครับสอดในได้แทงซ้ายครับพยายามโต้ตลอดเหมือนกันนะครับ ยอดกฤษดาครับ โดนป้ายหน้าขวางหน้าไว้
ดู ดูว่าเก่งสยามนี่เริ่มจะเร่งแล้วนะครับโอ้โหออกแต่ละเม็ดนี่ก็เจ็บๆเหมือนกันโดยเฉพาะลูกขวางและแทงดูจะช้าไปเลยครับยอดกฤษดาดูวงในนี่ครับโอ้โห เอาเลยครับอย่างที่บอกนะครับสายต่ำนี่จะทำงานหรือเปล่านะครับมวยคู่นี้ อยู่ที่ว่าเก่งสยามนี่จะเร่งเต็มตัวเมื่อไหร่นะครับทีต่อทีช้าไปแล้วครับ
เนี่ยพอเบียดไปแล้วปะทะไปแล้วครับ แม่ความแข็งแรงความเห็นเลยครับ แทงเข่าซ้ายครับแทงซ้ายแทงยัดเข้าไปครับ แข้งขวาเตะมาเอา หน้าตาหน้าตาชักจะเยเกแล้วครับอยู่ไม่อยู่ครับอยู่ไม่อยู่ครับ อยู่ไม่อยู่ครับ ไหวไม่ไหวครับแบบนี้ครับเจอเข้าไปจังหวะเข้าเบรก
มานี่ เรียกว่าชุดใหญ่ใส่สูตรเลยนะครับชุดนี้โอ้โห ท้องท้องโอ้โหแต่ก็ยังมีบวกอยู่เนี่ยยังกัดฟันบวกศอกอยู่เหมือนกันเอาเอาเลยครับกลายเป็นของดีแล้วนะครับไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวนะครับตอนนี้โอ้โหแต่เวลาล็อกได้นี่เรียกว่าตีเนื้อเนื้อเน้นๆทั้งนั้นเลยครับเก่งสยาม
อ่ะยังสู้อยู่ครับ ใจดีสู้เสือเข้าไป ถีบครับ โอ้โหดูครับดูที่หน้าท้องครับแหมเป็นรอยเลยครับเหมือนแมวข่วนครับ สับเข้าไปครับศอกซ้ายของเก่งสยามครับอ้าวค่อยๆร่วงครับ ลุกขึ้นมาครับไม่นับนะครับ
กันแล้วนะครับในช่วงพักยกทีมงานของยอดกฤษดานี่ก็บอกว่าให้บูให้บวกไปเลยนะครับแต่ว่าออกมานี่ดูลูกขวางนะขวางนี่คอแทบหักนะครับ เอาขยับเข้าไปยังมีฮึดอยู่ไม่ยอมง่ายๆนะครับมีหมัดมีศอกก็คอยบวกนี่นะครับมาเก่งสยามนี่ก็เหมือนกับ ก็ ไม่เร่งนะครับเร่งเมื่อไหร่นี่เป็นเรื่องนะครับสายต่ำนี้ได้ทำงานแน่ครับ
แข้งขวาเตะเข้าไปครับโต้ด้วยหมัดขวาขึ้นมาครับ ฮึดไม่ก๊อกหรือเปล่าครับยังไม่ยอมสักอย่างครับยอดกฤษดา จ้องแล้วจ้องแล้วเอายังไงดีครับ ยังต่อยก็ไม่จะต่อยก็ยังไม่ถนัดครับนี่เจอแข้งขวามาก่อนครับตีเข่าขวาครับ ล็อกไว้แล้วนี่ครับแม่เทไปเลยครับเก่งสยาม
โอ้โหยังคงเบียดตลอดนะครับโดนไปเยอะนะครับแต่หัวใจก็ถือว่า สอบผ่านแล้วครับ เอาบวกศอกกันพังงะไปอีกแล้วนะครับ เก่งสยามไม่เร่งนะครับเรียกว่าเลือกออกออกเนื้อเนื้อเน้นๆครับ
เอาเร่งไม่เร่งครับ เร่งไม่เร่งครับ สายย่อสายต่ำรออยู่ครับ
ดูว่าสายต่ำจะรอเชียร์แล้วครับคู่นี้ เอาขยับเข้าไป ลำตัว พยายามจะฮึดนะครับนี่นะครับโอ้โหเอาทิ้งนี่ทิ้งทั้งตัวเหมือนกันนะครับทั้งหมัดทั้งศอกนี่ก็ดักบวกกะว่า จะถูกหวยเลยนะครับ
อ่า
โป้งเดียวนี่หงายหลังได้เหมือนกันนะครับ
ระวังลูกสวนทางปืนด้วยแต่โดนศอกไปก่อนแล้วครับยอดกฤษดาครับ ศอกซ้ายต่อยขวาในแทงครับ โอ้โห
ทีมงานข้างล่างนะครับก็บอกว่าให้เก่งสยามนี่เดินเบียดเลยแต่เก่งสยามบอกพอแล้วน้องไม่ต้องเดินนะดูนะครับ
โอ้ร้อยเอ็ด
โอ้โห แฟนมวยบนล็อกนี่บนเวทีนี่ก็ลุ้นกันนะครับจะให้เก่งสยามนี่เดินเช็คบินนะครับดูน่าจะมีการเล่นสายต่ำกันด้วยนะครับในเวที
เอาเจ้าก็เอาครับ อย่าอย่าคุณหมออย่าเลี้ยงไข้ครับจะเอาก็เอาครับต่อยขวาเข้าไป เอายังไงครับมาไม้หายครับ แล้วก็ดูครับแม่ ขอเป็นชุดหน่อยครับ แทง
กรรมการผู้ห้ามนี่ก็จ้องตาเขม็งเลยนะครับอยู่ที่ว่าเก่งสยามจะเร่งเมื่อไหร่นะครับถ้าเร่งมาชัดๆอีกชุดหนึ่งนี่น่าจะยุติการชกเลยครับ ดูนะครับดูแต่ละเม็ดเอาเร่งเข้าไปเร่งเข้าไปเร่งเข้าไป โอ้โห โอ้โหโอ้ย โอ้โหเอาเลยครับอ่อนละหวยลอยแรง ปวกเปียกไปหมดแล้วนะครับยุติการชกเลยครับ ก็เป็นทางเก่งสยามนะครับเป็นฝ่ายชนะ ที เค โอ ไปในยกที่สี่ครับ